อุ้ย
เอา ติดขาพี่ใหญ่โอ้โห ด้วยนะ
โอ้โหท่านผู้บริหารนะครับดวลจุดโทษครับ
โอ้โห
ชม อุ้ย เสมอเท่าไหร่ครับหัวหน้าชัด
ครับยิงไปหนึ่งยังไม่ได้เพิ่มนะสกอร์ไม่ได้เพิ่ม
โอ้แต่ยิงจุดโทษเหมือนกัน อ๋อ VIP ยิงจุดโทษครับท่านผู้บริหารครับ
เอาไม่ทันนะครับอ่า
คนที่สองของสีน้ำเงิน
เดี๋ยวลงไปเตะใหม่ด้วยนะ
ฝั่ง โอเลไอซี อุ้ย มาดิครับอู้เสียบใต้คาน
โอ้โหซึ้งเลยลูกนี้ คานล่างนะครับลงไปนะต้วบเลยนะโอ้โห
โอ้ดูบรรยากาศกีฬาสีครับของโอลิฟิน มีพี่เก่งครับประธานชมรมฟุตบอลจี
ครับ ดูมาแล้วทีนี้
ซี ครับ
กับทีวันที่สอง
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ พี่เล็กครับ ผู้บริหารครับ
โอ้โห้
โอ ย
โอ้โห พี่สิงแก้วตบมืออย่างดังเลย ไปทางเดียวกันเลยครับ กับตันทีคนที่หนึ่งกับตันทีคนที่สอง ไปทางเดียวกันเลย นะครับอ้าว
เอาละครับสีน้ำเงินจากฝั่งโอเล่ไอซี ซัดลูกนี้โอ้โหสวยจดงดงาม
โอ้โห เรียบเลย อ่านับสกอร์ไว้เลยนะครับผมจำไม่ได้
เอาแล้ว
อ่า เลือกมาแล้วเลือกมาแล้วนะ
นี่ฝั่งสี
รถ
สีแดงเป็นฝั่งของโอเลฟินในหนึ่งครับ
วุฒิพงษ์วงไผ่
อุ้ย
โอ้โห สายตาหลอกแล้วก็ผู้รักษาประตูไปผิดทางลูกนี้ถ้าไปถูกทางนี่ก็แหม อาจจะเห็นลูกเซฟนะ แล้วพี่รถจัดแล้วนะครับเบิกสกอร์ให้สีชมพู ธีรพงศ์นี้โอ้โห้
โอ ย
โอ้โหพี่ใหญ่
super save ของฝั่งไอหนึ่งครับ
กระโดดไปตบตบไว้ได้นะพี่ใหญ่
นี่เป็นกีฬาสีโอเลฟินครับ
very good เลย
จี ซี
แม่
ที่ระยองนะครับผมที่สนาม
เล็งไว้แล้ว
RO Stadium ครับ
บอลเล็งมุมไว้แล้วนะ
เอาละครับ หัวหน้าผมเองครับพี่โอมครับ
กด
พี่โอมจะเข้าไหมครับ โอ
โอ้โห้
ย
แม่ไปผิดทาง
<laughs> กล้องจับพี่โอมอยู่นะครับ
พี่จอนดูสกอร์ไว้ผมจำไม่ได้นะพี่จอนจดไว้ด้วยนะ
<laughs> เอาละครับมาแล้วครับพี่เก่งครับ
พี่จอนจดไว้ด้วยนะ
ประธานชมรมฟุตบอลจีซีครับผม
อ้าวพี่เก่งครับ
รับหน้าที่แทนฝั่งโอเล่ไอซีครับ
นะ เราต้องฝาก โอ้ ต้องฝากพี่ใหญ่แล้ว
<laughs> มีกองเชียร์บอกให้ข้ามคานนะครับ
นะครับพี่เก่ง
โอ้ย ยิงขนาดนี้
เก่งทำเพียงใจฉันจะลงทำแกเอง
<laughs> ยิงขนาดนี้ครับ
ดูครับเสยไว้ขนาดนั้นปะโถ
โอ้โห
พี่ใหญ่บอกโอ้ถุงมือก็ไม่ได้เอามา
โอ
แม่
้
เก่งก็จัดแบบว่า
ใต้คานเลยครับ
ยิงลูกนะครับเสยผ่าน นะครับใต้คานสวยงาม เอาพี่หานพี่หาน
เอาครับยิงเข้าเพื่อเสมอแล้วครับ
ผมหวังหมู่บ้านนะ
จากฝั่งไอหนึ่ง ซัดโอ
โอ้โห
้
โอ้โห
ย สวยเหมือนกันครับ
ครบแล้วพี่นะ เอา ผู้สินครบไหม
เอายังไงต่อ
ครบแล้วนะ
เอายังไงต่อครับ
เท่าไหร่นะต้องถาม
เอายังไงต่อ
น่าจะชมพูนะ
โอ้จบแล้วครับผม จุดโทษเสมอครับแต่ว่าในเวลาก็
ห้าสี่ห้าสี่อ๋อชมพูชนะห้าสี่
เป็นสีแดงชนะสีน้ำเงินไป
ฉลอง
สองหนึ่งเลยผลรวมเป็นห้าประตูต่อสี่ครับขอบคุณทุกคนที่ที่เข้ามารับชมครับแมวชัยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวันนี้ครับ
โอ้สนุกครับสนุก อ่า ชมพูชนะห้าสี่รวมรวมสกอร์รวมโอเคครับ
ขอบคุณครับ นี่คือบรรยากาศสนามอาร์
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะได้ลงเกมนัดชิงที่สามก่อนนะครับก็เสื้อเอียมนะเสื้อเอียมนะครับเดี๋ยววางไว้ที่
โอ Stadium หญ้าเทียมครับ